ช่วงเปิดพลังทางปัญญา
กลับเข้ามาสู่ช่วง iSee นะครับ ประเด็น iSee วันนี้ผมจัดให้ตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆทางบ้าน ที่อยากจะเห็นทีมงานเสียงพากย์มะหมา <laughs> จากภาพยนตร์เรื่องมะหมา2ครับแหม ไม่อยากจะบอกเลยนะ
โอ๊ยพอแล้ว ผมรู้สึกว่าเมื่อยปากมากการพากย์นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับทุกคนครับ
นี่ขนาดบอกว่าไม่ได้ซีเรียสจริงจัง
จริงๆอ่ะเราต้องเป็นคนพากย์แต่ที่ตอนทำมาตอนแสดงเป็นหมานะ
เอาเหรอ
จริง
ที่ถามเลยนะ
ไม่แต่คือเราอยากจะบอกให้คุณผู้ชมรู้ว่าการพากย์หนังไม่ใช่เรื่องง่าย และที่สำคัญเรากำลังจะให้คุณผู้ชมได้ดูการพากย์สุนัข
ใช่แล้วล่ะครับผม ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะให้ตรงกับปากสุนัข
และอารมณ์ด้วย
ใช่ครับผม
บอกได้เลยเขาบอกว่าสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงอย่าไปยุ่ง
ใช่
เขาบอกว่ามะหมา2จัดเต็ม
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง everything จริงกับเบลรวมถึงนักพากย์เลิศๆทีมนี้ด้วย
ใช่แล้วล่ะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันดีกว่านะครับ กับประเด็นที่ว่าใครบ้างนะที่ให้เสียงพากย์มะหมา2ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมจิรายุล่องมณีนะครับ พากย์ เป็นเจอครับ ในเรื่องมะหมา2ครับ จริงๆแล้วผมว่าที่ยากที่สุดคือตอนแรกมากกว่าครับฉากแรกๆมากกว่าที่พากย์มันก็จะไม่รู้ว่าแบบ ต้องซิงตอนไหนอารมณ์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับพอพากย์ไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะ ง่ายขึ้นใช้เวลาน้อยลง
พ่อครับคุณแม่ครับ คุณพ่ออย่าทิ้งผมไปครับ คุณพ่อครับ คุณแม่ครับรอผมก่อน โชคดีจัง เรายังไม่ถูกทิ้ง
ก็เป็นหนังที่ดีแล้วก็ให้อะไรกับคนดูเยอะนะครับ ในเรื่องของสุนัขแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับ ว่าเขามีความ รักเจ้าของมากแค่ไหนอะไรเงี้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีเจเชาครับจาก 94 FM นะฮะ รับบทเป็นเก่งนะครับ ในภาพยนตร์เรื่องมะหมาภาค 2 นั่นเองครับ ก็จะได้ยินเสียงพี่เชานะครับ พากย์เป็นเจ้าเก่งหัวหน้าแก๊งนี่แหละ
เฮ้ยแล้วเปียกมันไปไหนวะ ใจเย็นๆไว้เซ็กซี่ เดี๋ยวเก่งเนี่ยหาทางช่วยทุกคนเอง
สวัสดีครับ ผมดีเจโป้งครับ โอ้โหรับบทเป็นเปียกครับ โอ้โห ลูกสมุนตาเดียวเลย
สังเกตได้ง่ายๆ เปียกเขาจะมีตาที่ตา
คือจริงๆแล้วคือเป็นหมานอนดึกแต่นอนดึกแค่ครึ่งเดียว
ผมว่าดูช่องแพนด้าหลินปิงบ่อย
นั่นน่ะสิครับ
เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยใครทำอะไรเปียกช่วยด้วย ก็จะมีมุกที่พี่ชาวกับพี่โป้งเนี่ยคิดออกเอง
ครับ
แล้วก็เสริมมีมุกไว้เข้าไป
ก็คือไหลฮะไหลไปเรื่อยๆ
ถูกต้อง
แล้วก็ออกทะเลครับ
เพิ่มในส่วนที่ เราอยากจะเพิ่ม แต่ก็ต้องอยู่ในดุลพินิจของพี่ปุ๊ด้วย
ใช่
นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะพอดิบพอดี
เฮ้ยเปียก
ไม่นานพวกแกได้เป็นหมาหันแน่
เฮ้ยเสียงนี่มันคุ้นๆด้วยเปียกเขาพูดว่าอะไรวะ
เขาว่าจะให้เราขวาหันอะไรสักอย่างนี่แหละครับเฮีย
ขวาหันเลยวะไอ้เปียก ยังไงแล้วอย่าลืมติดตามสำหรับภาพยนตร์เรื่องมะหมารับรองว่าจะได้มุกใหม่ๆคำใหม่ๆไปฝากกันแน่นอน
หลังจากได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนช้าง
เหล่ามะหมาก็ไปรอที่สถานีรถไฟเพื่อเดินทางกลับสุนัขวดี
ส่วนเราสองคู่ซีก็ยังคงเฝ้านายองอาจอยู่ที่บ้านของปลายฟ้า
เพื่อรอให้เจอมาช่วยน้องว่านต่อไป
วูดดี้เนี่ยพากย์เกินตัวนกอะค่ะ
<laughs> หมายความว่าอะไรพากย์เกินตัวนก
คือถ้า เพราะ acting เนี่ยเกินตัวนกอีกไม่ใช่แค่เสียงอะ
แหม
เล่นเกินราคาเอางี้ดีกว่า
เหล่ามะหมาก็ไปรอที่สถานีรถไฟเพื่อเดินทางกลับสุนัขวดีตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าจะให้พากย์เนี่ยผมก็นึกว่าผมจะได้พากย์เป็นหมาไม่ใช่
ไม่ใช่
พากย์เป็นนกและถามนำซ้ำพากย์กับกะละแมอีกแล้วก็มีความรู้สึกว่าโอ้ทำไมเราไปอยู่ท้ายแถวขนาดนี้เลยเหรอเป็นนกไงเป็นนกไงเราไม่ได้เป็นหมาไง
บ้า เจอลุกขึ้นเร็วเร็วๆเข้าโอ้แต่ละนี่มันจะพาเด็กไปอยุธยาแล้วนะเจอ
อย่างกะละแมเนี่ยถือว่าเป็นเพื่อนซึ่งนานๆเราจะร่วมงานกันทีและนี่เป็นครั้งแรกป่ะ
ครั้งแรก
ที่เราพากย์หนังร่วมกัน
ใช่ไปดูกันนะคะว่านกแก้วนกขุนทองเนี่ยมันจะกวนขนาดไหนจริงเหรอ
นะครับ จริงดิ
อย่างนั้นเราก็รอเจอนะแล้วเจอกันนะเจอ
อ๋อ iSee เอาเป็นว่านับถือนักพากย์จริงๆนะครับ ทุกคนเนี่ยพากย์ออกมาได้เก่งแล้วก็ได้ดีมากๆเลยทีเดียวครับ
บอกได้เลยว่า cast นักพากย์ต้อง cast เข้ากับ character ด้วยนะ
ใช่
ความหล่อของเจอเนี่ย
เจอ
ก็ต้องโดนความน่ารักของเก้า จิรายุคู่หูคู่กัดกันแบบว่ากวนกันตลอดเวลา ไม่ยอมกันเลยเชาเชากับโป้โดนไปอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะต้องไปพิสูจน์ด้วยสายตาคุณผู้ชมเองนะคะว่าความสนุกของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของรายการไอทีแล้วนะครับ กลับมาพบกับพวกเราทั้ง 3 คนได้ใหม่ทุกวันเสาร์บ่าย3 โมงครึ่งทางททบ5กับรายการ
ไอที
วันนี้เรา 3 คนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปดูมะหมา2
เฮ้ยไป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 
ไปดูเลย